ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา
แก่นแท้ของความเจ็บป่วย ความเจ็บป่วยเป็นสิ่งที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ ความเจ็บป่วยไม่ได้เป็นเคราะห์กรรมหรือความโชคร้าย หากแต่เชื่อว่าความเจ็บป่วยนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการหายหรือไม่หายจากการเจ็บป่วยหรือการตายก็เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน แต่ก็มิได้หมายความว่าให้ผู้ป่วยนอนรอจนกว่าพระองค์จะลิขิตให้หายโดยไม่พยายามเยียวยารักษา ความเจ็บป่วยเป็นการทดสอบวัดความศรัทธา ความอดทน ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่พระองค์ให้เราเจ็บป่วยยังถือเป็นความเมตตา และไม่ให้เราท้อแท้สิ้นหวัง ให้รีบบำบัดเพื่อจะได้หายจากอาการเจ็บป่วยนั้นๆ ชนิดของโรค เวลา สถานที่ และระดับความเจ็บป่วยนั้น ได้ถูกกำหนดไว้แล้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสาเหตุต่างๆ ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้มาก่อนก็ตาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
โอ้ศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จงกล่าวแก่ประชาชาติของเจ้าเถิดว่า จะไม่ประสบแก่พวกเขาเป็นอันขาด เว้นแต่สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดแก่เราไว้เท่านั้น ซึ่งพระองค์เป็นผู้คุ้มครองเรา และแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงมอบหมายเถิด ผู้ที่เจ็บป่วยแม้ป่วยระยะสุดท้ายก็ตาม ไม่ควรสิ้นหวังหรือท้อแท้ในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ควรคิดต่อพระองค์ในทางที่ไม่ดี เช่น คิดว่าพระองค์โกรธกริ้ว เพราะทำความผิดไว้มาก การคิดเช่นนี้จะทำให้ยิ่งกระวนกระวาย ซึมเศร้าได้ ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า เราจะเป็นอย่างที่บ่าวคนหนึ่งคิดต่อเรา ความเจ็บป่วยเป็นสภาวะและความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดขึ้นด้วยความประสงค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากความพิการหรือความสึกหรอทางด้านร่างกาย เนื่องจากปัจจัยภายในหรือปัจจัยภายนอกร่างกาย มุสลิมจะได้รับผลจากการเจ็บป่วยด้วยเหตุผล คือ ชำระล้างบาปและลบล้างความผิด เพื่อเป็นการลดการกระทำที่เป็นการละเมิดบทบัญญัติของพระองค์และเพิ่มการกระทำความดี ผู้เจ็บป่วยจะได้รับผลบุญการอดทนและการบำบัดรักษา ผู้ป่วยจะได้รับการยกฐานะและชีวิตที่มีเกียรติ ทำให้ผู้ป่วยได้ระลึกถึงความตาย ความสำนึกตน และความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การป่วยช่วยสร้างความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ทุกความเหนื่อยล้า ความเจ็บปวด ความโศกเศร้า ความกังวล ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความยากลำบากที่เขาได้ประสบแม้กระทั่งหนามที่เขาโดน ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลบล้างความผิดของเขาทั้งสิ้น การบำบัดรักษาเป็นหน้าที่และสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมที่เจ็บป่วย เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ร่างกายเป็นสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้ดูแล ห้ามทำร้ายร่างกายหรือปล่อยปละละเลย หากร่างกายเจ็บป่วยให้รีบบำบัดรักษาด้วยวิธีการที่อนุมัติ และไม่ขัดกับหลักศาสนา ส่วนของแนวทางรักษาที่ขัดกับหลักการศาสนา เช่น การตั้งภาคี การบนบานสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ การมอบหมายหรือศรัทธาในผู้บำบัดเกินขอบเขต หมายถึงการเชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้บำบัดให้หายได้โดยลืมนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้หายป่วย การใช้ไสยศาสตร์ การทรงเจ้าเข้าผี การเสี่ยงทาย หรือบูชายัญ หากจะมีการเป่าพรม ก็ต้องอ่านถ้อยคำจากคัมภีร์อัลกุรอาน หรืออ่านบทขอพรที่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดสอนไว้เท่านั้น และยังห้ามการใช้ยาที่มีส่วนผสมของสุรายาดองหรือสิ่งต้องห้ามมาบำบัดรักษา มีรายงานหนึ่งระบุว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ขุมคลังแห่งความดีงามนั้นย่อมได้รับแก่บุคคลสามจำพวกก็คือ 1. ผู้ที่ประสบกับความเจ็บป่วย แล้วเขาก็มีความอดทนโดยที่เขาไม่พร่ำบ่นใดๆในความเจ็บป่วยที่รุมเร้าเขา 2. ผู้ที่บริจาคทานแบบลับๆโดยไม่มีใครอื่นใดล่วงรู้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา 3. ผู้ที่มีความอดทนต่อภัยพิบัติต่างๆที่ได้มาประสบกับเขา
سبحانك.